โอ้ยหน้าชนบังกล้องปะ แฮปปี้ แฮปปี้ จะหน้าหนาวแล้ว ทำไมไม่ใส่หน้ากากไวรัสแพร่กระจายดีในอากาศเย็นนะแก แกก็ติดไวรัสหรอก ไม่ใส่หน้ากาก เป็นแมวมันไม่ใส่หน้ากาก ฮะ หืม หน้าหนาวอันตรายนะแก ที่มีอยู่ก็ แรงอยู่แล้วลูคีเมียเนี่ย ไอเด็ก6 ขวบไอเด็ก6 ขวบ